ธรรมะสวัสดีค่ะ กลับมาสูดลมปล่อยลมกันก่อน เริ่มสูดลมให้เราสังเกตว่า ลมมันเข้าจมูกไหน เนี่ยบางทีเราใหม่ๆนี่อาจจะยังไม่รู้สึกนะ สูดเข้าอย่างเงี้ย รู้สึกไหม ลองทำดูสิ รู้ไหมลมเข้าจมูกไหม ถ้าใครยังไม่เคยทำเนี่ยมันจะไม่เห็นเลยนะ ทำนี้ก่อน ทำให้ลมมันสัมผัสสองข้างนี่แหละ การเริ่มทำอานาปานสติมันต้องให้ทำอย่างนี้แหละ ทำสูดลมปล่อยลมอย่างนี้ก่อน คือให้มันตรงนี้ ให้มันสัมผัสว่ามันมีอะไรเข้าไป มันมีพลังงานอะไรเข้าไป นะ เนี่ย หรือเอามืออาจจะเอามือไปหยิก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 ตรงร่องนี้สักหน่อย เพราะตรงนี้นี่ครูบาอาจารย์ให้พวกเรา สร้างความสนใจตรงนี้นะคะ ให้สติและจิตไปสร้างความสนใจตรงนี้ มันจะแหลมคมนะเขาบอกจิตและสติจะแหลมคม มันจะทำให้เอาไปวิปัสสนาได้นะ นั่งตัวตรงนะคะ ตัวตรงตัวตึง แขม่วท้องนะคะ แขม่วท้อง นะ ตัวตึงตัวกลมนะ แขม่วท้องไว้ นะ เวลานั่งขัดสมาธิเนี่ย เท้าเนี่ย ส้นเท้ากับโคนขานี่ติดกันนะคะ ส้นเท้ากับโคนขาติดกัน เอามากิดติดกัน เพราะว่ามันจะทำให้ บั้นเอวของเราเนี่ย มันไม่งอนะคะ ไม่งอ ถ้าก้นกบเรางอ เอาก้นกบไปนั่งเนี่ย มันจะทำให้เราปวดบั้นเอวด้านหลังนะคะ เราก็ให้นั่งด้วยขาอ่อนนี่แหละ พอนั่งด้วยขาอ่อนเนี่ย มันจะทำให้แอ่นหลังนะคะ นะ แล้วมันจะรู้ว่าร่างกายทุกส่วนของเรามันตึงละ ตึงเกร็ง อ้าว ยกไหล่ขึ้น ยกไหล่ขึ้น แขม่วท้องไว้ สูดลม นะ ทำใต้ต้นไม้ก็ได้นะ มันจะมีอากาศออกซิเจนเยอะ เพราะการสูดลมเนี่ย พอได้อากาศออกซิเจนเข้าไปเนี่ย มันจะไปทำปฏิกิริยาภายในทั่วร่างกายเลย แค่มันชื้นๆ ที่จมูกก็ถือว่าเริ่มรับรู้เลยนะ หรือมันคันๆ นี้นะ สูดลมเข้า ปล่อยลมออก สูดลมจิตและสติ ต้องไปตามลมนะ ตามลมไป ลมมันอยู่ตรงไหนนะคะ ตามใหม่ๆ นี่ทำอานาปานสตินี่ ให้แค่รูจมูกตรงนี้ก่อนนะ สองข้าง ให้มันสัมผัสตรงนี้แหละ มันคันแล้วอย่าเอามือไปเกานะ ให้เราสังเกต ถ้ามันชื้นๆ แสบๆ นะ เริ่มถูกต้องละ แสบๆ ชื้น